เอาละครับตอนนี้เราก็กำลังจะไป ขึ้นดอยอินทนนท์กันนะครับ ผมกี้ผมแวะจอดที่ปั๊มปตท.จอมทองก่อน เพราะว่าหิวข้าวแล้วก็แบบ ไม่อยากแบบว่าจะ รีบๆขี่ไปนะครับอยากแบบมาแบบชิวๆหน่อย แต่ตอนนี้เราถึงแยกที่แบบว่าจะไปดอยอินทนนท์ละ อีกไม่นานเราก็กำลังจะขึ้น แต่ก่อนนั้นเราต้องเสียตังค่าขึ้นอุทยานก่อน กำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์อีกแล้ว KSR ไปครั้งแรกนะฮะบอกไว้ก่อน ปกติจะเอารถซูขึ้นรถคันดำอะครับขึ้นไปเที่ยว แต่วันนี้นึกไงไม่รู้เอา KSR ไปขึ้นบ้างดีกว่า มาเปิดซิงสักหน่อยนะ ไว้น้ำตกแม่ยะนี่เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นต่อไปนะครับ น้ำตกแม่ยะนี่อีกไม่นานเลย หลังจากที่ลงแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปต่อเลย แม่งไข่เกียร์ไม่ลงจบกันกู <laughs> โอ้แต่ละพื้นที่นี่น่าสนใจทั้งนั้นเลยครับผม เขาบอกว่า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถผมไม่ถึงแล้วครับขับไป60แหละ เอาตรง <laughs> ยังไม่ทันถึงไหนเลยเริ่มอืดแล้วเนี่ย โอ้ย KSR จะไปไหวไหม งานนี้มีช้าหน่อยละ KSR เป็นรถ Minibike นะจ๊ะไม่ใช่รถบิ๊กไบค์ ขณะนี้เป็นเวลา9 โมงแล้วนะจ๊ะ น่าจะใช่แล้วผมเมื่อกี้ผมนั่งกินประมาณ8:30อ่ะนั่งกินไปครึ่งชั่วโมง สนุกแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เพื่อนผมไม่มีใครตามมาแล้ว ถึงด่านตรวจแล้วนะครับ ด่านตรวจที่นี้เราต้องทำการจ่ายตังค์ครับ
2,000 years later.
ท่อโคตรดังอ่ะ พี่มาแล้ว Minibike ไม่ธรรมดาผมบอกเลย โอ้โห แม่งเอ้ยถนนใหม่เว้ย 60-70 เท่านั้น ความเร็วของผม ความเร็วขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับผมบอกเลยว่าแบบนี้ นี่ครับ มาแล้ว โอ้เย็นเย็นเย็น ผมตั้งชื่อรถไว้ KSR ผมแล้วว่ายักษ์เล็กครับ ยักษ์เล็กไม่ธรรมดาผมบอกเลย60-70 เท่านั้น พอแล้วครับเสียงดังๆอย่างนี้เพื่อนผมต้องมาแล้ว ไปเลย KSR ลูกพ่อ ยักษ์เล็กไปเลย60แต่ก็เปรี้ยวได้ มันขึ้นแล้วมันขึ้นกำลังขึ้น อากาศเย็นๆแบบนี้ผมชอบครับผม โอ้ยหูอื้อแล้ว ได้2เกียร์ครับ40เท่านั้น เรากำลังสู่ ทางขึ้นเขานะครับ โอ้ยสุดปอกเฉยเลย สวนชาวดินนะ ตอนนี้ยังไม่มีชาวดินจริงมีแต่ดิน ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว โหเย็น มาที่ไรก็มีความสุขนะครับเพราะเย็นจริงๆ น้ำตกสิริธาน ผมไปได้แค่นี้จริงๆครับผมพี่น้อง <laughs> มันจบแล้ว KSR เรามันจบแล้ว แค่นี้จริงๆครับ เอาแล้วลงดอยแล้วลงดอยแล้ว อากาศเย็นกำลังดีครับ กี่องศาไม่รู้แต่ที่รู้ๆกูอืดมากเลย วิ่งรอบจัดวิ่งรอบจัดแล้ว โอ้ยฝนจะตกนะ เอาละครับลงดอยแล้วลงดอยแล้ว ลงดอยแล้ว สบายแล้ว แน่ทางเนี้ยเร็วจังเลยผมอะ <laughs> ก็นี่ทางไปขุนกลางนะเนี่ย ตรงไปถนนบ้านขุนวาง KSR ไปได้แค่นี้จริงๆครับพี่น้องครับ <laughs> ผมไม่สามารถที่จะไปเร็วกว่านี้ได้อีกต่อไปแล้ว ต่อให้ทำเครื่องผมก็ไม่ทำอะ ผมชอบมันเป็นอย่างนี้แหละ ดีละไปช้าๆชิวๆอย่างนี้ มันครับมัน โคตรเย็นครับสบายใจ ขึ้นอินทนนท์พี่จ่ายตังค์แล้วเอาโชว์ไหม
ครับผมโทบัตร
ต้องโชว์ ไม่อะไร แม่โถป่าบงเปียงก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย
โอ้ก็ตั้งแต่ไอ้นี่พนันอะไกลจริง
ไกจินทิพย์ พี่เบนซ์ไกจิน โอเคเด็ด โอเคไป โอ้ย ไปต่อครับผม อากาศเย็นๆมาหาเราแล้ว เฮ้ยถ้าหน้าหนาวจะเย็นกว่านี้ครับอันนี้แค่หน้าอะไรเนี่ยกำลังจะใกล้หน้าหนาวเฉยๆ โอ้โห อะไรจะสวยอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ก้อนเมฆ โอ้ย ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ ยูฮู รถเล็กก็มาได้ครับ โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย ช้าช้าแต่ชัวร์ โอ้โหเย็น เอาครับผมท้องฟ้าสีฟ้าเลย ยูฮู สุดยอดครับสุดยอด ต้องอย่างนั้น โอ้โห ความสูงนี่ระดับ 2,800 เมตร โอ้โห ช่างสวยเหลือเกินครับผม
Wow.
นี่ก็เป็น มหาธาตุเจดีย์นะครับ ผมเคยไปมาละ ไปต่อครับผม จะให้มาถ่ายรูปทีหลัง โอ้เย็น โอ้โหขนาดเสื้อ ผมใส่เสื้อโคมิเนะมานะครับเป็นเสื้ออากาศ โอ้ยังหนาวเลยอะ <laughs> ไปได้แค่นี้แหละ <laughs> ผมไปได้แค่นี้แหละ ไปได้ ลองรถลองรถลองรถ พี่มาช้าๆมาช้าๆอีกแล้ว โอ้เย็น โอ้ยหมอกหมอกหมอก โอ้ยหมอกผ่าน โอ้ยหมอกผ่านหมอกผ่าน ถึงแล้ว โอ้เขาสร้างอะไรวะเนี่ย สุดยอดสุดยอด ฮะ <laughs>
หมอกอะหมอกขึ้นมาตอนแต่ฝั่งรถผ่านพอดีนะ
อืมหมอกผ่านพอดีเลยก็โคตรดีอ่ะ